สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน อันมื้อนี้สิมาโชว์พริกไปซื้อพริกมาเนาะจ้ะ มันปลูกบ่ได้ผลก็เลยโอ้ไปหาซื้อก่อนนะว่าซั่น พริกน้อยบ่มีเลยพริกขี้หนูอิหยังบ่มี ปีนี้มีปัญหาเรื่องปลูกพริกทางนี้เนาะจ้ะ ก็เลยไปเห็นบังเอิญไปเห็นก็เลยอ่ะ ซื้อมาลองดูแต่ว่าเมื่อวานนี่เด็ด เด็ด เด็ดแล้วเอามาแตะลิ้นเบิ่งก็แสบๆกับเผ็ดๆอยู่เด้จ้ะ มื้อนี้ว่าสิเด็ดไปอ่อมไก่เนาะเพื่อนๆจ๋า ว่าจะเด็ดไปอ่อมไก่สักหน่อยว่าจะทำกับข้าวแล้วมันจะเผ็ดแค่ไหน เนาะทุกคน ถ้าปลูกไม่ได้ผลก็ เอาซื้อมาก็ไปหาซื้อมาเนาะก็ความสุขเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ได้แพงแล้วนักหนาเพื่อนๆปลูกไม่ได้ผลเลยพี่น้อง ยายดวงปลูกพริกบ่ได้ผลปีนี้ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะก็เลยซื้อมาก็โอเคแล้วเนาะ ทำยังไงได้ ธรรมชาติเราก็ ทำอะไรมันไม่ได้เนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆยายดวงนี่ชอบสตรอเบอรี่ก็เหมือนกันนะพี่น้อง ที่สวนก็มีพอได้กินอยู่เด้อ แต่ ยายดวงชอบเก็บชอบ จับดินจับหญ้าจับดินจับหญ้าอยู่กับดินอยู่กับหญ้านะคะชอบมากธรรมชาติค่ะก็เลยไปเก็บมันสนุกนะเพื่อนๆสตรอเบอรี่ไปเก็บนี่มันสนุกมาก เยอะมากเป็นไร่เป็นไร่เลย นะคะทุกคน ก็มาโชว์ต้นพริกนะจ๊ะ เดี๋ยวสิเด็ดไปใส่อ่อมไก่ เท็ดกับข้าวมันสิแซ่บมันสิเผ็ดช่ำใดเนาะจ้ะเนาะเนาะค่ะทุกคนคลิปนี้ขอจบ เพียงแค่นี้ก่อนเด้อทุกคนขอบคุณนะคะทุกการรับชม ทุก love ทุกเมนต์นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย